Fewer กับ less ต่างกันยังไง ดูวิดีโอนี้คุณจะพูดเก่งกว่าเจ้าของภาษาอังกฤษแน่นอนครับ เพราะนี่เป็นเรื่องไวยากรณ์ที่เจ้าของภาษาอังกฤษมักจะใช้ผิดครับ ทั้งสองคำนี้แปลว่า น้อยกว่าหรือน้อยลง และความแตกต่างเป็นเรื่องคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้ครับ ถ้าเราพูดถึงคำนามนับได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า countable nouns เราต้องใช้คำว่า fewer ครับ เช่น I have fewer friends than she does. คำนาม friend นับได้ใช่ไหมครับ One friend, two friends, three friends นับได้ ก็เลยต้องใช้ fewer ครับ แต่ถ้าเราพูดถึงคำนามนับไม่ได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า uncountable nouns เราต้องใช้คำว่า less ครับ เช่น I have less money than you. คำนาม money นับได้ไหม One money, two money, three money นับไม่ได้ครับ เราก็เลยต้องใช้คำว่า less ครับ เจ้าของภาษาอังกฤษหลายคนมาก ใช้คำว่า less ตลอดเวลาถึงแม้ว่าบางครั้งคำนี้ใช้ผิดครับ แพ็คคู่ Native English Combo เป็น สอง คอร์สสำหรับคนที่มีพื้นฐานน้อย และอยากปรับพื้นฐานอ่านเขียนฟังพูดรวมไวยากรณ์ครับ มีมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บทเรียนมากกว่า สี่สิบ ชั่วโมง และแบบฝึกหัดมากกว่า ห้าร้อย ข้อ ถ้าสนใจเรียนเขียนสนใจไว้ในคอมเมนต์หรือติดต่อ Line at Kru Kellen ครับ